เรื่องนี้ไปดูคนไข้ที่มาแต่ตัวเสื้อผ้าไม่เกี่ยวยังไงไปดู
วิลาสินีกิจโอภาสพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ ที่ห้องเอ็กซเรย์สาวต่างด้าวอายุ 16 นะคะ สาวขาวสวยเลยมาเอ็กซเรย์
เจ๊คนนี้เป็นต่างด้าวนะครับวันนี้มาตรวจเอ็กซเรย์ก็ปกติดีไม่ปกติตรงไหนไปดู
ฟังภาษาไทยรู้เรื่องใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวก็เข้าไปถอดเสื้อผ้าแล้วแขวนไว้นะแล้วก็เอาเสื้อผ้าที่วางอยู่อ่ะใส่แล้วก็ออกมาเอ็กซเรย์เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจ
เอา
อ่า
ตามนั้นเข้าใจแล้วก็ไปนะถอดเสื้อผ้าตัวเองแล้วก็เอาเสื้อผ้าที่วางอยู่ตรงนั้นแล้วก็ใส่ออกมาแล้วก็เดินขาวเวอร์ออกมาเลยว้ายเจ๊ โอ้ยได้ที่เขาบอกว่าให้ใส่เสื้อผ้าของเขาเล่าคุณเจ้าหน้าที่ตกใจตาเหลือกแน่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ อ้าวโอ้โห
นั่นไงตาเหลือกจริงด้วย
โอ้โห ไปใส่เสื้อผ้าก่อน
อ้าวก็ให้ถอดก็ถอดแล้วนี่นะ
เออไม่ใช่ไปใส่ก่อนไปใส่เสื้อผ้า
โอ้โห
เมื่อกี้ให้ถอดอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่า
เ
ให้ถอดแล้วก็ใส่แล้วก็ใส่แล้วก็ถอดอะใส่แล้วก็ถอดถอดนะ
อาพูดให้ถูกพูดไม่ถูกแล้ว
ก็ถอดแล้วนี่ไงเนี่ย
เอาเขาถอดแล้วอ่ะ
เออเข้าห้องน้ำไปก่อนไปใส่เสื้อผ้าก่อน
เอาไปใส่ก่อนไปใส่ก่อน ตกลงยังไงฮะ
ตกลงเอาไง
เออไปใส่ก่อนแล้วค่อยมาตรวจเออ
ถอดหรือใส่
ถอดใส่แล้วก็มาตรวจเออ
ไปเข้าห้องแล้วก็ไปใส่หลังจากถอดแล้วมันก็ต้องใส่ไงแล้วก็ค่อยไปถอดใหม่โอ้ยก็ถูกทั้งคู่นั่นแหละผิดที่ผมเนี่ยอธิบายอยู่ทำไมไปใส่เสื้อผ้าเจ๊โอ้ยตกใจตากลับเลยเรา
เจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์เนี่ยก็เป็นผู้ชาย ก็คุยกันเรียบร้อยบอกว่าห้องนี้เป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าถอดเสื้อผ้าแขวนไว้แล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่วางอยู่แล้วก็ให้ออกมารอเจ้าหน้าที่ ระหว่างที่คนไข้เนี่ยก็เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าออกมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไปเตรียมอุปกรณ์สำหรับเอ็กซเรย์พอเดินออกมาเจอกันเท่านั้นแหละ ปรากฏว่าภาพที่มองเห็นเจ้าหน้าที่เขาเล่าให้ฟังว่าขาวไปหมดทั้งตัวเลยพี่ออกมาทั้งตัวไม่ใส่เสื้อผ้า ยืนอยู่ตรงนั้นมองหน้าผมไม่รู้สึกอายเลยไอ้คนเจ้าหน้าที่ผู้ชายซึ่งอีกกับอายร้องลั่นเลยบอกเข้าไปใส่เสื้อผ้า ก็ต้องส่งภาษากันให้ดีเพราะว่าเธอเป็นต่างด้าวอาจจะสื่อภาษากันแล้วไม่เข้าใจ
เห็นถอดเสื้อผ้าแบบนี้คุณพยาบาลก็คงอยากถอดเหมือนกันถอดใจน่ะ
ขอขอบคุณคุณวิลาสินีกิจโอภาสพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษเจ้าของเรื่องต่างด้าวแก้ผ้าหมด